สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มา ชมวัวแม่ลูกครับ พร้อม ราคานะครับ มาดูราคาวัวหน้าคอกครับ เป็นวัวแม่ลูก เป็นลูกแรกครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ เป็นแม่ไทยกลาง มีลักษณะที่ลำตัวยาว นะครับ มีลักษณะที่ลำตัวยาว แล้วก็แข้งขาดี ชีดกระชับดี นะครับ เป็นลูกตัวเมีย ลูกทับตัวนะครับ เป็นลูกทับตัวนะครับ ดูแข้งขาดีครับ นี่ ลำตัวยาวมากครับ แม่แม่ลูกคู่นี้นะครับ ดูหางนะครับ นมก็ ไม่มีติ่งนะครับ ดูบั้นท้ายแม่ครับ สวยงามครับ ดู หางครับ กกหางนะครับ ติดโบ๊ทนะครับ ติดโบ๊ทนะครับนี่ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัวแม่ลูกนะครับ วัวอยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นวัว ลำตัวยาว เส้นหลังที่ตรงนะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ ก็ ลักษณะก็น่าเลี้ยงครับ ขีดกระชับแข้งขาดีนะครับ ที่สำคัญก็วัวยังสดนะครับวัวยังสดใหม่นะครับ นี่เป็นลูกตัวตัวเมียเป็นลูกทับตัวนะครับ เป็นลูกแรกนะครับนี่ ตัวที่สองถ้าเป็นสัตว์ก็ เอาไปผสม พ่อพันธุ์เลือดร้อยดีๆ ก็ให้ลูกดีเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นลูกน่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ ลูกก็ ตัวเมียนะครับ โครงสร้างดีนะครับลำตัวยาวเหมือนแม่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ inbox ครับหรือ inbox หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ เป็นวัวไทยกลาง ลูกแรกตัวเมียนะครับ นี่ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับ สนใจก็ ต่อรองครับ ต่อรองหรือว่าโทรมาได้นะครับ นะครับ นี่ก็วัวดีไม่มีตำหนิอะไรนะครับ เป็น วัวแม่ลูกสวยๆนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นเขาเขาบี้นะครับ เชื่องครับ ลักษณะนิสัยเชื่อง นะครับ นี่ ดู นี่นะครับ แม่ท้องไปก็ ใส่พ่อพันธุ์เลือดร้อยดีๆ ท้องไปก็ อ้วนนะครับ สามารถพัฒนาต่อยอดได้สำหรับ ท่านใดที่กำลังหาวัวไทยกลางนะครับวัวไทยกลางออกเป็นบราห์มันแล้วนะครับ สวยงามครับนี่ นี่ดูโลกครับดูโลกชัดๆนี่ ถือว่ามาดูตัวจริงหน้าคอกนะครับมาดูตัวจริงหน้าคอก อยู่บ้านเขาดินใต้ตำบลมะกรูดอำเภอมะกรูดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ บอกเลยครับวัวตัวนี้ นะครับเพราะว่ามันถูกตาผมมากครับ แม่วัวคู่นี้นะครับ สามารถพัฒนาต่อยอดได้ครับ นี่ แม่ท้ายสูงร้อย สามสิบห้าบวกครับ แม่ก็ ไม่ค่อยจะสูงมากเท่าไหร่นะครับนี่ ก็ลูกก็โครงสร้างดีนะครับ สดทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่เลี้ยงหน่อยก็เป็นสัตว์แล้วครับ ก็น่าจะเป็นสัตว์แล้วนะครับแต่ว่า นี่ เพศก็บวมๆแล้ว นี่ กกหาง ท้ายนะครับท้ายสวยนะครับ นี้ สวยมากครับนี่ ก็ ดูเอาครับนี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ